สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับท่านนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับของ ธรรมชาติบำบัด นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะนำเสนอในเรื่องของ ร่างกายสามารถเยียวยาตนเองได้ คณาจารย์แพทย์แห่งโรงพยาบาลจอห์นฮอปกินส์ เชื่อว่า มีพลังแห่งการรักษาตนเองดำรงอยู่ในมนุษย์ทุกคน การรักษาพยาบาลของแพทย์คือ การเอื้อให้พลังแห่งการรักษาตนเองได้สำแดงตนออกมาเต็มที่นั่นเอง หากเป็นไข้หรือเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเราควรจะทำอย่างไร หลายๆคนอาจจะรีบส่งไปที่โรงพยาบาลหรือคลินิก เพื่อขอทั้งยากินยาฉีดทันที แต่ตามหลักธรรมชาติแล้วนั่นเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดอย่างยิ่ง นอกจากจะต้องจ่ายเงินโดยไม่สมเหตุสมผลแล้ว ยังเป็นการสกัดกั้นการทำงานของร่างกายในการเยียวยาตนเอง ผลจากการกินยาอาจทำให้สุขภาพเลวร้ายลงไปอีก ร่างกายมีพลังแห่งการเยียวยาซ่อนอยู่ภายในครับ อย่าประเมินศักยภาพของร่างกายเราต่ำเกินไปนัก ร่างกายมีประสิทธิภาพที่จะขจัดโรคร้ายโดยไม่ต้องอาศัยยาแม้แต่เพียงเม็ดเดียว เพราะร่างกายมนุษย์นั้นชาญฉลาด รู้จักซ่อมแซมตนเอง ถ้าเราเรียนรู้ที่จะติดต่อกับร่างกาย ก็จะช่วยให้ร่างกายสามารถเยียวยาตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีความเจ็บปวดที่แขน ก็เพ่งจิตไปที่ส่วนนั้น แล้วบอกให้ร่างกายรักษา หากเรารู้วิธีสื่อสารจะทำให้ความเจ็บปวดนั้นหายไปได้ หากเฝ้าสังเกตเราจะตระหนักว่าเราเท่านั้นที่รู้จักร่างกายของตนเองเป็นอย่างดี สิ่งที่ดีที่สุดซึ่งเราควรกระทำเมื่อเจ็บป่วยคือ เสริมพลังและเกื้อหนุนให้ร่างกายบำบัดเยียวยาตัวเองตามธรรมชาติ ใช้อาหารเป็นยาครับ กินเมื่อหิว ดื่มเมื่อกระหาย พักเมื่อเหนื่อยล้าหรือมีไข้ ออกกำลังกายตามกำลัง นอนหลับพักผ่อนอย่างพอเหมาะ ให้ร่างกายได้ชำระล้างพิษร้าย แล้วเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายจะขอบคุณเรา เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจร่างกายและจิตใจตนเองเสียก่อน แล้วเราจะสัมผัสได้ด้วยตนเองว่ามีพลังแห่งการสร้างสรรค์เยียวยามหาศาลซ่อนอยู่ภายในตัวเราทุกคน